มันไม่ต้องการรับการเยียวยา แต่ต้องการให้คุณยอมรับมัน จงหยุดความพยายามที่จะเยียวยาตัวเองและแก้ไขตัวเอง จงเลิกความคิดที่จะปลุกตัวเองให้ตื่นรู้ขึ้นมา และเลิกพยายามที่จะกรอหนังละครชีวิตของคุณให้มันเร่งไปข้างหน้าเร็วขึ้น เลิกคิดที่จะปล่อยมันไปเสียเถอะ เพราะจุดหมายปลายทางไม่ได้อยู่ที่การเยียวยา แต่อยู่กับการอยู่กับปัจจุบันขณะที่นี่และเดี๋ยวนี้ ขอให้ระลึกได้ว่าความเจ็บปวด ความเศร้าโศก ความสงสัยของคุณ ความปรารถนาของคุณ ความคิดที่น่ากลัวของคุณ มันไม่ใช่ความผิดพลาด และพวกมันก็ไม่ได้ร้องขอให้คุณเยียวยาให้กับมัน แต่พวกมันต้องการที่จะได้รับการยอมรับ และได้รับการโอบกอดอย่างอ่อนโยนด้วยอ้อมแขนที่เปี่ยมไปด้วยความรักของคุณ ในทุกปัจจุบันขณะที่คุณกำลังรับรู้อยู่กับที่นี่และเดี๋ยวนี้ อีโก้ของพวกคุณจะทำให้พวกคุณเอาแต่จดจ่ออยู่กับมิติที่3แห่งนี้ และถ้าเมื่อใดที่พวกคุณรู้ความจริงในข้อนี้แล้ว พวกคุณก็จะยอมรับในบทบาทหน้าที่ของเจ้าอีโก้นี้ ซึ่งทำหน้าที่เป็นผู้จัดการให้กับชีวิตของพวกคุณ แต่ว่าในตอนนี้พวกคุณซึ่งหมายถึงส่วนที่เป็นตัวตนหลากมิติของพวกคุณเอง ได้กลับเข้ามามีส่วนสำคัญในชีวิตของพวกคุณโดยตรงแล้ว ในฐานะที่เป็นส่วนที่มีสติสัมปชัญญะและมีวิวัฒนาการสูงแล้วของพวกคุณ และเมื่อตัวตนหลากมิติที่มาจากพวกคุณเข้ามามีส่วนร่วมแบบเต็มรูปแบบในความตระหนักรู้ของพวกคุณแล้ว พวกคุณก็จะค่อยๆประจักษ์ว่า และจดจำได้ว่าพวกคุณสามารถท่องไป และมีประสบการณ์กับหลากหลายโลกแห่งความเป็นจริง หรือกรอบของกาลเวลาและมิติต่างๆได้อย่างง่ายดายและสนุกสนาน นี่คือการตื่นรู้ครั้งยิ่งใหญ่และครั้งสำคัญของพวกคุณที่กำลังเกิดขึ้นบนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณอยู่ในขณะนี้ มีมนุษย์โลกจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วที่กำลังเริ่มตระหนักรู้ว่า พวกเขากำลังเชื่อมประสานอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงต่างๆจำนวนมากมายอยู่ และก็กำลังได้รับผลกระทบจากโลกแห่งความเป็นจริงเหล่านั้นอยู่ในหลากหลายระดับและหลากหลายชั้นในทุกๆชั่วขณะ มีการซ้อนเหลื่อมกัน และมีการได้รับผลกระทบจากต่อกันและกันของมิติต่างๆดังกล่าวนี้ พวกมันจะถักทอซึ่งกันและกันอยู่จนกลายเป็นแผ่นผืนของมิติโดยรวมทั้งหมดขึ้นมา ซึ่งพวกคุณในฐานะที่เป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติรูปธรรมหนึ่ง มิติเหล่านี้หรือสนามพลังงานเหล่านี้ และแมทริกซ์เหล่านี้จะมีความเป็นจริงเป็นจังอย่างมากสำหรับพวกคุณ และพวกคุณก็สามารถที่จะมองเห็นพวกมันได้จริงๆซะด้วย มันจะเหมือนกับการตื่นขึ้นมาจากความฝัน ซึ่งในความฝันนั้นพวกคุณจะมีความเชื่อว่าฝันนั้นคือความจริง แต่ว่าพวกคุณตื่นขึ้นมาแล้ว พวกคุณก็จะรู้และเข้าใจไปว่ามันคือความจริงเมื่อสักครู่นี้นั้น แท้ที่จริงแล้วมันคือความฝันเท่านั้นเอง และตอนนี้พวกคุณกำลังทยอยกันตื่นขึ้นมาจากความฝันของตัวเองอยู่ เพื่อเข้ามาสู่ความเป็นหลากมิติ ซึ่งเป็นที่ที่ตัวตนที่แท้จริงของพวกคุณกำลังดำรงอยู่ และกำลังเล่นกันอยู่ ความเป็นหลากมิติดังกล่าวนี้ มันคือสนามพลังงานสนามหนึ่ง ที่ที่กระแสความคิดทั้งหลายจะถูกเนรมิตออกมาในทันทีทันใด มันคือโลกแห่งความเป็นจริง ที่พวกคุณสามารถท่องไปในกรอบของกาลเวลาไหนๆก็ได้ หรือท่องไปในโฮโลเกมไหนๆก็ได้ เท่าที่พวกคุณจะสามารถจินตนาการได้ เพราะว่ามันเป็นโลกแห่งความเป็นจริงโลกหนึ่งที่มีลักษณะเป็นของไหล เพราะฉะนั้นแล้วลองมาเริ่มต้นการมีสติสัมปชัญญะอยู่กับโลกแห่งความเป็นจริงอย่างน้อย2โลกดูสิ โดยการยินยอมให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดหยุดนิ่งที่อยู่ภายในตัวของพวกคุณเอง ซึ่งเป็นที่ที่มีความสมดุลจากภายในอยู่ แล้วจากนั้นก็จงยินยอมให้ตัวเองสังเกตเห็นสิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้หรือรู้สึกได้ จงผ่อนคลายเมื่ออยู่ในกระบวนการสำรวจนี้ ให้พวกคุณทำตัวเหมือนกับเด็กๆที่กำลังเล่นเกมซ่อนหากันอยู่ โดยเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ว่ามันมีโลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ ที่ดูเหมือนว่ากำลังซุกซ่อนอยู่อีกมากมายก่ายกอง ให้สังเกตดูความเชื่อต่างๆของตัวเอง ที่มีต่อโลกแห่งความเป็นจริงทางกายภาพนี้ให้ดี แล้วให้ลดระดับความเหนียวแน่นของความเชื่อเหล่านั้นลง เมื่อพวกนั้นถูกค้นพบแล้ว จากนั้นก็ให้ยินยอมให้โลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ หรือสนามพลังงานอื่นๆปรากฏขึ้นมาให้เห็นได้ รอบๆตัวพวกคุณจะมีพลังงานต่างๆโอบล้อมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งถ้าพวกคุณมีความไวพอ พวกคุณจะสามารถมีปฏิสัมพันธ์กับพวกมันได้ จากความตระหนักรู้ของความเป็นรูปธรรมหลากมิติของพวกคุณเอง จงลองฝึกฝนทักษะนี้ดู อารมณ์ความรู้สึกถูกออกแบบมาเพื่อให้มาเป็นเครื่องชี้วัดให้กับพวกคุณ เพื่อให้พวกคุณรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ตัวเองเริ่มออกนอกลู่นอกทางแล้ว ดังนั้นเมื่อใดที่พวกคุณรู้สึกกลัวขึ้นมา มันจะมีประโยชน์มากที่จะพูดออกมาว่า ตอนนี้ฉันกำลังรู้สึกกลัวอยู่ ซึ่งพวกคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เลยว่าความรู้สึกเหล่านั้นมันมาจากไหน หรือว่ามันหมายความว่าอย่างไร ให้พวกคุณเพียงแค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกมันเท่านั้นก็พอ เพราะว่าเมื่อใดที่พวกมันถูกรับรู้แล้ว พวกมันก็จะสลายไป และพวกมันก็จะไม่มาสะสมอยู่ในระบบของพวกคุณ และทุกๆครั้งที่พวกคุณสามารถเปลี่ยนรูปแบบเก่าๆของพลังงานแห่งความกลัว หรือพลังงานแห่งการดิ้นรนต่อสู้ไปได้แล้ว พวกคุณก็จะยกระดับความสั่นสะเทือนของพลังงานของแมทริกซ์ของโลกที่กำลังมีปัญหาอยู่นี้ให้สูงขึ้นตามไปด้วย และพวกคุณก็จะยกระดับความสั่นสะเทือนของตัวเองให้สูงขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน และทุกๆครั้งที่พวกคุณสามารถยกระดับการตอบสนองด้านอารมณ์ของตัวเองต่อสถานการณ์ต่างๆ จากเดิมที่เคยตอบสนองด้วยความกลัว หรือด้วยการตัดสินชี้ถูกผิด ให้เปลี่ยนมาเป็นการตอบสนองด้วยความรัก ความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และการยอมรับแทนได้แล้ว ก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังทำหน้าที่ของตัวเองในการรับใช้โลกใบนี้อยู่ และทุกๆครั้งที่พวกคุณไปรวมตัวกับคนอื่นๆที่ตื่นรู้ขึ้นมาสู่ความเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิติได้แล้วเหมือนๆกัน นั่นก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังทำให้พลังอำนาจของงานรับใช้โลกของพวกคุณเข้มแข็งมากขึ้นอยู่ ของขวัญที่ร่างกายเนื้อของพวกคุณจะสามารถมอบให้กับส่วนรวมได้ก็คือของขวัญแห่งการมีระดับคลื่นความถี่ที่บริสุทธิ์ของระดับความสั่นสะเทือนที่สูงสูง ซึ่งคลื่นความถี่อันบริสุทธิ์ที่มีระดับความสั่นสะเทือนที่สูงสูงนี้จะมีอยู่ในความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี ดังนั้นจงอย่าลืมที่จะอยู่ในคลื่นความถี่เหล่านี้ให้ได้มากที่สุด และอย่าลืมที่จะกลับเข้าไปอยู่ในคลื่นความถี่เหล่านี้ให้ได้บ่อยครั้งมากที่สุด และเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าทุกๆชั่วขณะคือโอกาสแห่งการยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนของโลกที่ผิดปกติมานานแล้ว เพราะการหมักหมมของคลื่นความสั่นสะเทือนแห่งความขาดแคลน ความกลัว ความโกรธ การตัดสินชี้ถูกผิด และความรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าให้สูงขึ้น ช่วงที่วันที่พลังงานของโลกจะพุ่งสูงขึ้นมากที่สุด ก็คือวันที่เราควรใช้พลังงานของช่วงเวลานั้น เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่และเป็นบวกของเราให้ได้ผลมากที่สุด อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปเฉยๆ วิธีการใช้ประโยชน์ที่ว่านั้นก็เช่น การฝึกจิต ทำสมาธิ ตั้งเป้าหมาย และตั้งโปรแกรมใหม่ให้กับความเชื่อและชีวิตของตัวเองเป็นต้น เช่นตัวอย่างจากพลังงานจากดวงอาทิตย์ที่ส่งแสงออกมาตลอดไม่มีวันหยุดเป็นต้น ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ